สวัสดีค่ะพบกับน้องกิฟฝ่ายขาย Open Road อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องกิฟก็นำรถแบรนด์ยอดนิยมของคุณหมอพยาบาลเลือกใช้มาเป็นอันดับหนึ่งให้ชม เพราะว่าเขาจะคำนึงถึงในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก และรถที่กิฟจะนำเสนอวันนี้นั่นก็คือ Volvo วี สี่สิบ T ไฟ นั่นเองนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงด้วยที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับสีสันสะดุดตา ราคาที่เร้าใจมากๆ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คนไหนเห็นก่อนมาจองก่อนนะคะ บอกเลยว่าสวยๆ ดีๆ แบบนี้เหลือแค่คันเดียวเท่านั้นค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะชมไปพร้อมๆกัน เราจะเริ่มจากบริด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาก็มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-xenon แบบนี้นะคะ โคมไฟเนี่ยใสแจ๋วเลยนะคะ แบบนี้เลย เพราะว่าเคลือบด้วยโพลิเมอร์อย่างดีลดริ้วรอย แล้วก็ไม่มีรอยแตกลายงาด้วย ตรงกลางของเขาก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงินตรงกลางมาพร้อมกับโลโก้ Volvo นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าโดดเด่นมากๆ ภายใต้ฝากระโปรงเขาก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สองพัน cc ห้า สูบ ยี่สิบ วาล์วให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบสาม แรงม้า ในเรื่องของความแรงความเร็ว ไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนค่ะ บอดี้ด้านข้างของเขาก็จะเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบห้า นิ้ว หน้าเงา ห้า แฉกแบบนี้เลย กระจกมองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในตัว เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ด้านล่างมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตัว blind spot แจ้งเตือนในจุดบอดเวลารถเข้ามาใกล้ๆ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะคะ เพื่อแจ้งเตือนให้เราได้ทราบว่ามีรถเข้ามาใกล้ๆ หรือมีวัตถุมาใกล้ๆของเรานั่นเองนะคะ ในส่วนของมือจับของเขาจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับระบบ keyless ทั้งสี่บานเลยนะคะ แค่เราสัมผัสเบาๆตรงนี้นะคะ ประตูก็จะล็อกอัตโนมัติแบบนี้ ถ้าเราต้องการปลดล็อกไม่ต้องกดรีโมทเลยค่ะ แค่ถือไว้ใกล้ๆ แล้วก็สอดมือเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ประตูก็จะเปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ ถ้าต้องการล็อกก็กดลงไปแบบนี้ปุ๊บ อ่า ล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะปุ๊บ นี่เลยค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ในเรื่องของ body ของเขาสิ่งที่ทำให้ตัวรถเนี่ยดูเฉียบคมมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือโครเมียมสีเงินที่ตัดกับขอบรถแบบนี้เลย โอ้โห โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ในส่วนอัตราสิ้นเปลืองของเขานะคะ คันนี้รองรับน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ ด้วยนะคะ บรรจุน้ำมันได้ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ลิตรเลยนะ วิ่งกันยาวๆไกลๆได้เลยค่ะ มาค่ะ มาต่อกันที่ body ด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังของเขาก็เท่สปอร์ตไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านบนผุดมาพร้อมกับสปอยเลอร์เท่ๆแบบนี้ ไฟเบรกดวงที่ สาม เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ถัดกันลงมาก็เป็นที่ปัดน้ำฝนนั่นเองนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นเวลาฝนตกนั่นเองนะคะ ที ไฟว์ นั่นเองก็คือชื่อเครื่องยนต์ของเขานะคะ วี สี่สิบ นั่นก็คือชื่อรุ่นนั่นเอง ด้านหลังสุดมาพร้อมกับ Parking Sensor อีก สี่ จุด ด้านล่างสุดของเขาเป็นท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตด้วยค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้น ส่วนฝาท้ายของเขาแค่เราสัมผัสเบาๆแบบนี้นะคะ ยกนิดนึงฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นด้วยอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะ คันนี้อุปกรณ์ต่างๆยังอยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่คั่นสัมภาระแบบนี้นะคะ ก็ยังอยู่ครบ เบาะแถวที่สองของเขาสามารถพับลงไปได้เป็น สี่สิบ หกสิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนั่นเองค่ะ มาค่ะ มาต่อกันที่ body ภายในนะคะ บอกเลยว่าสวยงามตามแบบฉบับของสแกนดิเนเวียนเลยนะคะ ภายในของเขาจะตกแต่งด้วยโทนสีดำแบบนี้เพิ่มความเท่ความสปอร์ตเข้าไปอีกค่ะ ตำแหน่งที่คนขับนั่งนะคะ บอกเลยว่าเป็นระบบไฟฟ้าจ้า มาพร้อมกับ memory ได้ สาม ระดับด้วยกันนะคะ ปีกเบาะของเขานะคะนี่ค่ะ โอบกระชับได้ดีออกแบบมาให้เหมาะกับสรีระของเรานะคะ ลดการเมื่อยล้าของคนขับหรือคนนั่งได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับเบาะของเขานะ แล้วก็ในเรื่องของการตัดเย็บบอกเลยว่าคุ้นขอบมาได้สวยมากๆ ตรงกลางมาพร้อมกับโลโก้ R Design มาพร้อมกับชุดแต่งนั่นเองนะคะ คนไหนได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากสำหรับคันนี้เนาะ ในส่วนของพวงมาลัยของเขานะคะ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังสามก้านแบบนี้ ฝั่งซ้ายมือมาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะคะ เป็นระบบควบคุมความเร็ว ในส่วนของหน้าจอของเขาก็จะออกแบบเป็นแอนะล็อกแบบนี้เลยนะคะ ดูสวยนะ ดูแบบไม่เหมือนใครดี ในส่วนของหน้าจอตรงกลางนะคะ เราเข้ามาตั้งค่าต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น Media Radio My Car นะคะ เข้ามาเช็ค status ตรงนี้ได้ว่าเจ้าของเดิมทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนให้เราได้ทราบตรงนี้เนาะ ถือว่าอยู่ในระดับสายตาที่ดี เพื่อจะได้ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนนั่นเอง ในส่วนของตรงกลางนะคะ ก็จะมีปุ่ม control ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็อุณหภูมิของแอร์ อุณหภูมิของพัดลมนะคะ ตรงนี้สามารถเข้ามา จับ อ่าหรือเปิดต่างๆ ตรงนี้ได้ ในส่วนของแรงลมหรืออุณหภูมิ หรือว่าการที่จะให้แรงลมไปสัมผัสที่ตรงไหน ใบหน้าลำตัวที่เท้านะคะ สามารถ control ตรงนี้ได้เลยนะ ถือว่าออกแบบมาได้ง่ายคือทำเป็นรูปคนนะคะ เราอยากจะให้ลมไปในทิศทางไหนก็สามารถกดตรงนี้ได้ แล้วในส่วนของเกียร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้ว คันนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก speed นั่นเอง ในส่วนของตรงกลางตรงนี้นะคะ เป็นที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งด้วยกัน แล้วก็ในเรื่องของยางตรงนี้นะคะ ยังอยู่สภาพที่ดีมากๆเลย เพราะเจ้าของเดิมนะคะ ไม่เคยจอดตากแดดนะ ถ้าจอดตากแดดในเรื่องของอุปกรณ์หรือ อะไรต่างๆ ภายในนี่นะคะ จะมีการเปื่อยการยุ่ยการกรอบแล้ว แต่คันนี้ยังคงสภาพได้ดีทีเดียว รวมถึงที่เท้าแขนของเราด้วยนะคะ สภาพนั้นก็คือดีไม่แตกลายงาด้วยนะคะ สามารถเปิดใช้งานได้สบายๆ ชึบทุกอย่างอยู่ครบจ้า บอกเลยว่าคนไหนได้ไปคุ้มสุดคุ้มยังไม่หมดเท่านั้นนี่ค่ะ ด้านบนของเรานะคะ กระจกมองหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบไร้ขอบแบบนี้เปิดการมองเห็นได้ดีมากๆเลยเนาะสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวเราลองไปนั่งด้านหลังดูนะคะ ว่าด้านหลังจะนั่งสบายเหมือนด้านหน้าแบบนี้ไหมไปค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถที่ให้ความปลอดภัยสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้รถใช้ถนน Volvo วี สี่สิบ คันนี้ตอบโจทย์ที่สุดค่ะ ซื้อรถมือสองต้องซื้อสภาพดีแบบนี้เท่านั้น ต้องซื้อกับโชว์รูมที่ได้รับมาตรฐานอย่าง Open Road ค่ะสำหรับวันนี้กิฟกับ Volvo วี สี่สิบ ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ